คุณจะใช้ชีวิตยังไงเมื่อคุณได้ไปเป็นเลขาของผมในฐานะเลขามายหรือว่ารัชนก
ดิฉันก็จะเป็นทั้งเลขาไมค์แล้วก็รัชนกเลยค่ะ เพราะว่าทั้งสองอย่างก็คือตัวของดิฉันค่ะ
คุณถามบ้างซิเลขาพิมพ์
ค่ะ บอกได้ไหมคะว่าการเป็นเลขาที่ดีควรเป็นยังไง
ก็จะต้องดูแลสิ่งที่มีค่าให้ดีที่สุดค่ะ และสำหรับเลขาสิ่งที่มีค่าที่สุดก็คือคุณค่ะ
แล้วคุณจะรู้สึกยังไงถ้าต้องทำงานกับเจ้านายที่ perfect ไปหมดทุกอย่าง
คิดว่าก็น่าจะท้าทายดีค่ะ
แล้วคุณคิดว่า คุณจะทำให้เจ้านายที่สุดแสนจะ perfect มาก จะทำให้เขาพอใจได้100%ไหมคะ
เออ มีคนแบบนั้นด้วยเหรอคะ
มีค่ะ
มันก็อาจจะยากนิดนึงค่ะ แต่ว่าดิฉันก็จะพยายามทำให้ได้ค่ะ
แล้วคุณจะมีความรับผิดชอบมากพอที่จะไม่ลาออกจากงานเพื่ออยากจะไปมีแฟนหรือเปล่า
มีคนแบบนั้นด้วยเหรอคะ
มี
ดิฉันจะไม่ลาออกจากงานด้วยเหตุผลแบบนั้นแน่นอนค่ะ
แล้วคุณรับได้ใช่ไหมคะ ที่กลางวันคุณก็จะไม่ได้กินกลางคืนคุณก็จะไม่ได้นอน
งั้นก็คงต้องนอนกลางวันกินกลางคืนค่ะ
อาจจะต้องกินผิดเวลาบ้างแต่คุณจะได้ค่าชดเชยในเรทที่ไม่มีใครจ่ายคุณได้แบบนี้แน่นอน
เยี่ยมเลยค่ะ
แต่เงินนั่นมันจะทำให้คุณไม่มีชีวิตเป็นของตัวเองเลยนะคะ
วันเวลาที่คุณทุ่มเทให้กับงานมันไม่ใช่ชีวิตคุณเลยเหรอ
ถ้าจ้างดิฉัน ดิฉันจะทำทุกอย่างอย่างเต็มที่เลยค่ะ
แต่ความอดทนของคนเราก็มีขีดจำกัดนะคะ
ดิฉันจะพยายามค่ะ
คนที่พยายามทุ่มเทให้กับงานทำได้แน่นอนครับ
แต่เพื่อนของคุณก็จะหายไปทีละคน สุดท้ายคุณก็จะเหลือแค่ปลาทองเป็นเพื่อน
ไม่เป็นไรเลยค่ะ ดิฉันอยู่คนเดียวได้ค่ะ แล้วก็ไม่ต้องมีปลาทองก็ได้ค่ะ
แต่การทำงานหนักก็อาจจะทำให้คุณปวดหัวตัวร้อนไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนผอมแห้งแรงน้อยกินไม่ได้นอนไม่หลับกระส่ายกระสับตับพิการอาหารไม่ย่อยลิ้นก่อยไม่รู้รสมีกรดในกระเพาะกระดูกเปราะฟันปวดมีปวดในลำไส้ลมหายใจเหม็นเหม็นเช้าเย็นก็อาเจียนวินเวียนเป็นประจำบอบช้ำเป็นแผลมีขี้รังแคเต็มศีรษะถ่ายอุจจาระไม่ค่อยออกทั้งหัวเข่าและข้อศอกก็ถลอกตกสะเก็ดมีเม็ดผื่นคันเลือดออกตามไรฟันความดันโลหิตสูงสูงก็ได้นะคะ
ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
มันก็เวอร์เกินไป
ดิฉันแค่พูดว่าอาจจะค่ะ
<laughs> ไม่เป็นไรค่ะ ดิฉันจะดูแลตัวเองอย่างดีที่สุดเลยค่ะ แล้วก็จะทำงานให้คุ้มค่าจ้างแน่นอนค่ะ แล้วก็จะซื้อปลาคาร์ฟมาเลี้ยงด้วยค่ะ
ปลาทองค่ะ
ค่ะปลาทอง
โอเคผมรับคุณ
ฮะ จริงเหรอคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ดิฉันพร้อมเริ่มงานเลยค่ะ
เลขาพิมพ์ ไปแจ้งฝ่าย HR ให้ทำสัญญาว่าจ้างผู้ช่วยเลขาได้เลย
คะ